เอาละครับวันนี้นะครับเข้ามาสู่ช่วง Are You Smash นะครับและวันนี้นะผมอยู่กันที่ Star Sport Arena นะครับเขาบอกว่าที่นี่ครับมีแต่สาวหน้าตาน่ารักสวยๆมาตีที่นี่เต็มไปหมดเลยนะฮะอย่างเช่นขอขลังผมเนี่ยฮะน่ารักอะเอาเป็นว่าไปท้าเธอเลยดีกว่าครับว่าเธอเนี่ยจะเจ๋งพอหรือเปล่า หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเธอคือแบบในช่วงนี้มันเป็นช่วง Are You Smash อะเราอยากจะท้าเธอแบบมาแข่งเกมกับเราสักนิดหนึ่งได้ป่ะ
ได้
เอ้ย น่ารักอะเอางี้ครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเกมที่เราจะให้เล่นเนี่ยเป็นเกมอะไรโอเคป่ะโอเค เอ้ย เสร็จแน่แพ้แน่ เอาละครับและเกมสำหรับในวันนี้นะครับมีชื่อเกมว่า Beat of My Heart นะฮะเกมนี้เนี่ยกติกาเนี่ยนะครับมีอยู่ว่าถ้าเกิดตบลูกนะครับไปโดนหน้าพิธีกรเนี่ยนะฮะจะต้องโดน-1แต่ถ้าเกิดว่าตบไปโดนลูกหัวใจเนี่ยจะได้+1นะฮะแล้วก็ถ้าสรุปสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดผมชนะเนี่ย คุณต้องหอมแก้มผมถือว่าเป็นรางวัลโอเคป่ะนิดนึงเป็นกำลังใจให้เขา
โอเคโอเค
ได้ด้วยอิจฉาดิไม่ใช่กติกาใช่ไหมจ๊ะเฮ้ยแต่ผมว่านะมันอาจจะยากไปสำหรับน้องเขาเอาเป็นว่าผมต่อให้แล้วกันผมให้เขา10 ลูกผมแค่8 ลูกแล้วกันพร้อมไหมฮะ อะไรนะ
พร้อม
พอมั่นใจพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูครับผมขอเริ่มก่อน8 ลูกจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ เอาแล้วนะลูกแรกนะ ลูกแรกมา โอ้ย-1แล้วโดนนี่ก่อนลูกสอง โอ้ยนิดเดียวเกือบโดน เอ้ย+1เป็น0มา โดนปะ โดนได้1 คะแนน โอ้ยว่าง โอ้โหหมดแล้วเหรอ ได้1 คะแนน เดี๋ยวไปดูครับว่าผู้กล้าของเราจะได้กี่ลูก โอ้โห ไม่โดนนะครับสรุปแล้วนะฮะลิซ่าทำไปได้หมด1คะแนนผมก็ได้1คะแนนเจ้ากัน ไม่เป็นไรอย่างนี้ผมถือว่าคุณได้เพราะคุณถือว่าฝีมือโอเคสูสีกับผมได้รางวัลไปเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกนะฮะว่าสิ่งที่เราเล่นกันในวันนี้เนี่ยเกมที่เราเล่นกันในวันนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ด้วยสำหรับการที่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเสียจังหวะด้วยลูกตบแล้วก็ฝึกของความแม่นยำในการตบลูกให้เข้าเป้าตามจุดต่างๆและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จำเป็นเลยคือเกมรุกเพื่อที่ทำเกมรุกแล้วก็เด็ดขาดที่สุดแล้วก็เป็นการปิดเกมให้เร็วที่สุดด้วยมีประโยชน์ครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครับเป็นไงบ้างวันนี้มาเล่นกิจกรรมกับเราโหสนุกสนานไหม
สนุกค่ะ
เป็นไงครับแล้วทำไมถึงชอบ badminton เพราะอะไรครับ
ก็เป็นกีฬาที่ เหมือนใครก็เล่นได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ามีความสามารถเฉพาะตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่หนักเกินไป ค่ะ
นะครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาช่วง Are You Smash แบบนี้อยากจะมาท้าทายกับผมเนี่ยฮะส่งมาได้เลยนะครับตาม Facebook ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับเอาละครับวันนี้ในฐานะที่เราเจ้ากันเอาเป็นว่าง่ายๆเลยผมมีของมาให้คุณอ่ะเอาของมาเลยฮะก็ยินดีด้วยนะครับได้รับของรางวัลนะฮะแต่คุณก็ต้องมีของให้ผมด้วยคุณตามที่สัญญาไว้มันคืออะไรครับ
หลับตาก่อน
ไอ้มีหลับตาก่อนด้วยตื่นเต้นน่ะหอมแก้มนะแต่เป็นแก้มก้นได้ไหม แก้มตรงนี้ต้องหลับตาด้วยเหรอ อุ้ยตื่นเต้นแบบไม่เคยมีผู้หญิงหอมแก้มเลยอ่ะพี่ออพี่จิ๊บอย่าอิจฉาผมนะครับโอเคผมปิดตาอายอ่ะ จริงเปล่าใช้มือหรือเปล่าใช้มือหรือเปล่าโอเคครับผมก็จะขอปิดช่วง Are You Smash อย่างมีความสุขครับไปแล้วครับสวัสดีครับลิซ่าจ้าเดี๋ยวเราไปตีแบดกันตรงนั้นดีกว่านะ
ในช่วงที่ 2 ของรายการครับวันนี้เราได้รับเกียรติครับจากแขกรับเชิญพิเศษครับบุคคลท่านนี้ครับทำงานหนักมากครับแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าดังๆหลายๆชนิดเลยนะฮะหลายๆชิ้นเลยนะครับผู้ชมครับและเป็นดีเจอยู่คลื่น 95.5 Virgin Hit ครับซึ่งมีฐานคนฟังทั่วประเทศเลยนะครับผู้ชมครับและที่สุดครับเขาเป็นคนที่บอกผมนะครับว่าเขาหล่อที่สุดในประเทศในกรุงเทพและปริมณฑลครับ
ครับ โอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเลยครับ
ต้องแนะนำแล้วครับ
ยังไงก็ต้องขอต้อนรับดีเจบอยนะครับคุณชาครินชุมมิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับพี่จิ๊กสวัสดีครับพี่อ๋อคร
นิ่งนองั
Smash It
บ
อ่ะนิ่งนองอ่ะนิ่งนอง
นะครับ
นิ่งแงะ
<laughs> ผมเป็นแฟน
เฮ้ยไม่ต้องมีท่าประกอบด้วยนะอย่างนี้ด้วยนะ
เวลาคุณจัดต้องมีท่าป่ะ
ใช่ฮะเพราะว่าเวลาฟังวิทยุนี่ก็จะฟังแต่เสียงใช่ไหมฮะไม่เห็นภาพแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวงการวิทยุนี่มันเปลี่ยนไปแล้วฮะก็คือว่าต้องฟังทั้งเสียงแล้วก็สามารถเข้าไปชมภาพทางเว็บแคมได้
ครับ อ๋อดูได้
ใช่ทางเว็บไซต์อะนะฮะเพราะฉะนั้นดีเจส่วนใหญ่ก็ต้องหน้าตาดีมีรถขับแล้วก็โทรศัพท์จอสีกันนะ
ครับ อ๋อครับ
โอ้โห เป็นไงเป็นไง
เมื่อกี้ก็มีแฟนๆรายการคุณบอยเ
ฮะ
ครับเขาว่าไงครับพี่
ขาอยากจะให้ร้องเพลงอะไรนะ
หอยแมงภู่
หอยแมงภู
โอ้โหเขินเหมือนกันอ่ะแต่เพื่อรายการนี้เดี๋ยวผมจะแบบว่าโชว์
่ เอ้ ย
example สักนิดนึงแล้วกัน
โอ้โห
มา
นะฮะ
กราบแทบเท้าแล้วคุณบอยครับโอ้โหสุดยอดขอบคุณมากครับคุณบอย
อันนี้คือเท้าใช่ป่ะเฮ้ยเลิศอ่ะดูสูงดีเนาะอ่ะเฮ้ยแต่ว่ามันต้องมีคน featuring ด้วยนะ
นี่
เป็นยังไงผมร้องไม่เป็นผมร้องไม่เป็น
พี่จิ๊กร้องแค่คำเดียวเลยมีขนแค่คำเดียวเลยอ่ะ
ได้มา
นะพอบอยชี้ไปนี่พี่ก็แบบมีขนเลยนะ
มีขน
นะหัดแว็กบ้างนะพี่นะ
ซ้อมก่อนนะซ้อมก่อนนะซ้อมแล้วพอเขาชี้ปั๊บ
มีขนเปล่าวะ มีขน
ชี้ปั๊บ
มีขน มีขน
นี่
มีขนยะมา
ผมว่าแว็กก่อนดีป่ะหรือไม่ก็เล็มก่อนดีไหม
ไม่ต้อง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 
บราซิเลียนบราซิเลียน
เอาเลยป่ะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
Yo yo what's up หอยแมงผู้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 
มีขน
ซ้อมก่อน
แค่นี้
<laughs> ยัง
ซ้อมก่อนยัง
อ๋อโอเค
ซ้อมก่อนดูสมาธิก่อน นะหอยแมงผู้เขาว่าน่ารักนะฉันนั้นชักอยากจะเห็นอยากเห็นหอยตัวเป็นๆอยากจะเห็นหอยแมงผู้หอยแมงผู้เขาว่าคนสวยน่ารักซะด้วยเพราะไม่ซุกซนหอยแมงผู้เขาว่า
มีขน
มีขนช้ามีนิดนึงต้องเข้าให้เร็วกว่า
มีคนช้าไปนึงแสดงว่าโตช้า
อ๋อมันต้องบีดมันต้องลงบีดนะนึกว่ารอชี้เอาคุณออฟบ้างนี้เอาคุณออฟดีกว่า
นี้ ใช่ เอาใหม่ปะ หอยแมงผู้เขาว่า
หลับตาหลับตา
หอยแมงผู้เขาว่า
มีขน
นะ พัฒนาการช้าไปนิดนึงนะพี่นะมีขนช้าไปหน่อยต้องเข้าให้เร็วกว่านี้
ช้าไปนิดนึง พี่ขอโทษ เดี๋ยว ช่วงนี้พี่กินเริ่มกินนมที่เสริมแคลเซียมสำหรับผู้สูงอายุแล้วเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้มันมีสารปนเปื้อนนะ <laughs> ช่วงหลังระวังระวังระวังนะ
อ๋อเหรอ อ๋อไม่ควร
ระวังไขข้อเสื่อมนะพี่นะ
ครับผม
หอยแมงผู้เขาว่า
มีขน
อ่ะหอยแมงผู้เขาว่า
มีขน
น่ารักซุกซน
มีขน
อุกอุยครับ ตบมือหน่อยเร็ว นี่ปกติที่ผมคีปลุกนะผมจะไม่แบบมีมุกอย่างนี้ให้คนเห็นนะ
เราไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอตัวคุณบอยนะได้ยินแต่
ส่วนใหญ่ได้ยินเสียงฮะ
ได้ยิน
ใช่ฮะ
บางทีแบบ
คุณจัดรายการช่วงไหนฮะบอยตี 4ถึง6 โมงหรือว่า
ยามไทม์แล้วตอนนั้นพระมาบิณฑบาตนี่ฟังบอยกันใหญ่เลยไม่ใช่4
ยามไทม์ใช่ไหมเลย
โมงเย็นจนถึง1 ทุ่มครับก็จัดคู่กับนักซิ่งสาวครับนานาไรบินาฮะ
คุณนานา
ใช่ตอนนี้ก็ไปใช่ไป
ทุกวัน
featuring กับแรปไทเทเนียมไปแล้ว
ก็ได้ข่าวว่า featuring กันทุกวันเลยนะครับ
ใช่
จริงเหรอ
ไม่ถึงนานากับเวหรือว่านานากับบอย
นานากับบอยครับ featuring กันทุกวันนะครับทำไมคุณตาเหลือกเลยครับพอบอก
อ๋อ ครับผม
ผมตกใจไม่ผมยังงงอยู่เรื่อง
นานา featuring บ่อย เขาแต่งงานกันแล้วเขาจะ featuring กันกี่วันกัน
ไม่รู้รู้แต่งงคุณบอยงงอ่ะ
อ๋อ
มีอะไรน่างงเหรอ
เดี๋ยวเรามาเข้า ไม่เรามาเข้าในเรื่องส่วนลึก
อ่ะครับผมลึกแค่ไหนฮะจะได้ตั้งตัวทัน
นะในเรื่องชีวิตของคุณบอยแล้วก็มุมมองในเรื่องกีฬา badminton อะไรกันดีกว่า
บอยหน้าตาเยี่ยงบอยเนี่ยมาเป็นดีเจได้ไง
ครับ ครับ
ผมเป็นดีเจมาตั้งแต่ถ้านับย้อนไปก็ประมาณ17 ปีเห็นจะได้ก็เป็นมาตั้งแต่แบบกางเกงขาสั้น
โหย สมัยเรียน
ใส่ใช่
นักเรียนเลยเนี่ยฮะ
ครับแต่ว่าไม่ได้เป็นที่กรุงเทพนะตอนนั้นผมเป็นคนหน้าตาอย่างผมเนี่ยจะเป็นคนเชียงใหม่หรือว่าเชียงราย
โอ้ผมว่าใต้ต่ำสุดเลยครับ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
คุณเป็นคนจังหวัด
ใต้ต่ำสุดเลย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
หาดใหญ่ก็มาหาดใหญ่
เป็นคนหาดใหญ่เหรอ
ใช่
มันและหาดใหญ่
เรียนโรงเรียนอะไรบอย
ผมเรียนมหาวิทยาลัยวุฒิครับ
อ๋อก็เริ่มจากตรงนั้นแล้วคุณมาเป็นอยู่ใน
นะฮะ ครับ
Virgin Hit ได้ไง
ก็มีช่วงหนึ่งที่ Virgin นี่จริงๆมันเป็นแบรนด์ต่างประเทศ
ใช่
ครับ
ครับเขาก็ขยายไลน์มาวิทยุในเมืองไทยในกรุงเทพและช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาก็เปิดรับสมัครดีเจ
ครับ ครับ
แล้วก็คนที่มีแบบบุคลิกชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แนวคุณบอยนี่ชัดตรงไหนที่เขาบอก
ชัด ผมว่าน่าจะชัดเจนที่หน้าตาเลยเนาะ
ผมว่าไม่น่าจะใช่ครับผม
ไม่ใช่เราก็เป็นตัวของตัวเองถ้าเกิดว่าคุยกันไปสักพักนี่ก็จะรู้สึกว่าผมก็เป็นคนสนุกสนานเป็นกันเองพูดเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เหมือนกับผมตั้งปณิธานในการจัดรายการว่าอย่างแรกของผมก็คือต้องดีเจไม่ใช่พระเจ้าอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ณช่วงเวลาหนึ่งที่มีคนคิดว่าโอ้ยดีเจนี่มันอยู่แบบไกลเราจังเลยนะจะโทรไปคุยก็ไม่ได้หรือว่าจะการได้คุยกับดีเจนี่ถือได้ว่าแบบมันสุดยอดอะไรเงี้ย
เพราะสายมันโทรยากไงคุณเข้าใจมันตามสถานีวิทยุเนี่ยมัน
อ๋อใช่ รึมนะฮะก็เลยคิดว่า
เดี๋ยวอะไรครับลืมเมื่อกี้ลืมอะไรครับ
อะไรวะ อะไรวะรึ
สายโทรเข้ามา
อ๋อสายโทรเข้ามาลืมอ๋อโอเค
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเราต้องเป็นกันเองกับคนฟังแล้วก็เป็นกันเองกับคุณผู้ฟังที่เขาฟังเราให้ได้มากที่สุดนั่น
อ๋อ
อ๋อครับ
คือสิ่งที่ผมคิดไว้ตั้งแต่แรก ทีนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเด่นของผมนิดนึงก็คือว่าเวลาโทรเข้ามาเนี่ยเราก็จะคุยกันเหมือนแบบเหมือนคุยกับพี่อ้อหรือว่าคุยกับเพื่อนๆของเรา
ครับครับครับ
คนก็เลยรู้สึกว่ามันสัมผัสได้มันจับต้องได้นะอย่างนั้นมากกว่า
อ๋อ
ก็เลยสร้างบุคลิกที่มันดูแบบ
กันเอง
สบายๆกันเองง่ายๆแล้ว
อ๋อใช่
กันเอง
ดูคนฟังก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แม่งไร้สาระ ไร้สาระแต่เพลินหมดเลยนะ
จริงป่ะ
ครับครับ
อ๋อเห็นป่ะเห็นป่ะ
ผมเองก็ฟังเพลินๆผมชอบ
ผมคือไปสะดุดหูจากเรื่องที่เขาไป featuring กับคุณนานา
ครับ
แรปเพลง
ทุกวันเลยใช่ไหมต้องทำทุกวัน
เพราะมีบางวันคุณบอยไม่มาหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วคุณนานาบอกเอ้ยวันนี้ทำไม่ได้เพราะว่า
ก็
ขาดบอย
คำว่า featuring นี่มันต้องแบบว่า duo duet กันนะมันต้องใช้2คนนะจะมาคนเดียวจะ featuring ได้ยังไงพี่อยู่คนเดียวพี่ featuring ได้ไหมมันก็ไม่ได้
ได้ปกติผมไม่มีใครผมก็ featuring เอง
ต้องบอกว่าพี่ชายผม featuring ตัวเองมาเมื่อเช้าครับผม
จริงเหรอพี่ผมว่าแล้วทำไมพี่ก็ดูเพลียๆนะวันนี้เนาะ
ผมพูดถึงแล้วร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ติดอ่างเลย อ๋อ
ครับ
คุณเข้าใจไหมมันร้องเองก็ได้ไม่ต้องอะไรแหม
อ๋อ
เข้าเรื่องดีกว่า
ครับ
คือรายการเราเนี่ยเป็นรายการกีฬาเกี่ยวกับ badminton ทราบมาว่าคุณบอยเนี่ยค่อนข้างจะแบบดูแลตัวเองดูเรื่องสุขภาพเล่นกีฬาพอสมควรอยู่แล้ว
ครับผม ครับต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าผมเนี่ยเป็นนักกีฬา
ครับ
วอลเลย์บอลมาก่อน
สมัยก่อน
สมัยก่อนครับ
โอเคโอเค
สวยเด้
ไม่เราเห็นภาพแล้ว เริ่มจากวอลเลย์บอล คือไม่บอลไม่เตะบอลไม่อะไรฮะ
เดี๋ยวผมถามนิดนึง
วอลเลย์บอลก่อนเป็นมือตบอ่ะ
คือ เปล่าครับผมเป็นมือเซตนะฮะ
อ๋อตั้งลูก
ครับผม ใช่ตั้งตบตบตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยนะฮะ
เขาเซ็ตแค่อย่างนี้เขาไม่ได้เซ็ตอย่างนี้
ชอบตั้งลูกตั้งลูก
พี่อะ
เฮ้ยชอบจังเลยอ่ะเซตอย่างเงี้ยขอเซตหน่อย
แล้วทำไมคุณถึงเลิกเล่นอ่ะ
หลังจากที่ผมโดนตีอัดหน้าบ่อยๆแล้วผมรู้สึกว่า แรงปะทะมันเยอะฮะผม
นี่คือโดนมาแล้วใช่ไหม
โดนมาแล้วฮะเนี่ย
นั่นหมายถึงแต่ก่อนคุณหล่อกว่านี้เยอะ
ใช่อันนี้หน้ายุบมาแล้วครับเนี่ย
อ๋อนี่โดนโอ้น่าจะโดนให้มันจบไปเลยนะผมว่า
หุย ถ้าเกิดว่าเว้ย แรงอ่ะคือถ้าเกิดว่าเจอบอยก่อนหน้านี้ก่อนที่ไม่โดนตีเนี่ยนะฮะโดนตีใส่หน้าเนี่ยอาจจะสับสนไหนบอยไหนณเดชน์เลยทีเดียว
โอ
อ๋ออะไรนะณ
้
ใช่
โอ
เดชน์คิมรากุอะไรเนี่ยเหรอพอคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้เล่นกีฬาแล้วเนี่ยจากที่เดิมเป็นนักกีฬามันรู้สึกเฮ้ยมันกระหายอยากเล่น
อ่าฮะ ใช่ครับเหมือนเราแบบเล่นให้ออกเหงื่อบ่อยๆเพราะ
ไม่เข้าฟิตเนสแทนอ่ะ
ผม
แอโรบิกแอโรบิก แอโรบิก
เฮ้ยได้ผิวมากบอกว่าเล่นฟิตเนสเนี่ยมันก็ดีมันก็ได้ในส่วนของการสร้างเสริมกล้ามเนื้อความสนุกมีไหมการได้ลุ้นกันได้แบบ
เออ
มันไม่มี
เอาชนะมันไม่มีไง
ไม่มีการแข่งขัน
ใช่ครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยสนุกในความคิดของผมอะนะ
ทีนี้ตามข้อมูลนะคุณผู้ชมครับก็คือทีมงานเราบอกว่าได้คุยคุณบอยคือคุณบอยก็ไปเล่น
ครับ
ครับ
ทีนี้เล่นแล้วชอบก็คือเรียนเลยเหรอ
ใช่ฮะผมเล่นแบดอยู่สักระยะหนึ่งเนี่ยผมมาถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราเล่นมาสักระยะแล้วทำไมเราไม่มีคำว่าพัฒนาเลย
ครับ
ครับทีนี้เวลาเราไปเล่นกับกวนต่างๆเนี่ยนะฮะเวลาเล่นแบดเนี่ยเขาจะมีกวน
ครับ
ครับผมครับทีนี้พอมาเล่นในกวนเนี่ยมันก็จัดเป็นลำดับขั้นมือก็คือฝีมือ
อ่า
ผมเนี่ยก็จะอยู่แบบอยู่มือล่างๆมาก อ่ะฮะแล้วผมเนี่ยเล่นอยู่สักพักหนึ่งผมก็ได้ตีกับแบบเหมือนตีแบบตีแบดข้ามราวตากผ้าฮะตีกันอย่างเงี้ย
ตีเบาๆเหยาะๆนะ
อ๋อฮะแต่เราว่าประสิทธิภาพของเราน่าจะมีมากกว่านั้น
นี่ก็เลยตัดสินใจเรียน
ผมก็เลยไปเจอคำคำหนึ่งจาก
ครับ
นักกีฬาท่านหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะไปเรียนให้มันถูกต้องตามทฤษฎีของเขาเพราะว่าการตีไปอย่างนี้มันอาจจะตีให้เกิดทักษะขึ้นจริงๆอาจจะเล่นเก่งขึ้นจริงๆแต่ความพัฒนาศักยภาพในการเล่นเนี่ยมันไม่พัฒนาถึงขีดสุดหรอก
อืม
และอีกข้อหนึ่งสำหรับอันนี้ผมไม่ได้โฆษณาเพื่อให้ทุกคนมาเรียน badminton นะแต่สิ่งที่ต้องบอกก็คือว่าพอเราเรียนเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าปัญหาในการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ อ่าฮะ ครับ
เราจะรู้แล้วว่าเล่นยังไงถึงจะไม่เกิดอุบัติเหตุ